หน้า CRV เครื่องดีเซลนะครับ วันนี้เป็นวันของ dpf จริง ตอนนี้เครื่อง ล้าง dpf นะครับ ตัวนู้นพังแอบอยู่นี่ลูกหนึ่งพี่แก้วเป่าอยู่อีกลูกหนึ่ง รหัสปัญหาก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ dpf นะครับ ดูง่ายๆนะครับ มันก็จะมีสองท่อ ท่อที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนแล้วก็ท่อที่อยู่ใต้ dpf ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วลมมันต้อง flow กันพร้อมๆกันเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าท่อที่อยู่ด้านบนนี้ลมโอ้โห อย่างแรงอย่างร้อน แสดงว่ามันตัน ตัวนี้ก็เป็น CRV ตอนนี้เริ่มตันกันแล้วนะครับ CRV พี่ๆ CRV ที่ใช้กันอยู่ก็ รู้กันอยู่นะครับ dpf รุ่นอื่นเขาตันเขาพังกันไปแล้วเพราะนั้นรถรุ่นของเราของท่านนะครับ อย่าปล่อยให้มันมันพังมันเสียรีบๆเข้ามาทำกันก่อนนะครับ ล้างก่อนตันได้ยิ่งดี มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอดเสียเวลาด้วยนะครับ เรียกวัดลมมาเท่าไหร่ CRV มาสิบครับมาสิบจากปลายท่อไอเสียครับ อันนี้ก่อนล้างนะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้อะไรวะ นี่กำลังอยู่ขั้นตอนการ regeneration นะครับ สร้างอนุภาคสังเกตว่าอุณหภูมิ หกร้อย กว่าองศา หลังจากล้างครับ ความเร็วท่อมาอยู่ที่
ร้อน
สิบแปด พอพอร้อนร้อน พี่ๆที่ใช้ CRV นะครับ ถ้ามีอาการปัญหาประมาณนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามา เหมือนเดิมครับที่ร้านหัวฉีด BKK อยู่ในซอย พุทธมณฑลสาย สอง ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยก แปด นะครับ บ้านเลขที่เท่านี้เลยครับ หนึ่งสองหนึ่งทับหนึ่งแปด ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ